สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็มางานอีกแล้วนะ มางานที่วัดป่านะคะ ก็ช่วงนี้ก็เดินสายทำบุญอย่างเดียวนะ <laughs> น้องมุกของเราก็ยืนรอนะ ยืนรอเวลานะคะ เดี๋ยวจะได้เข็นแขกนะเข็นแขกอยู่ที่วัดนี่แหละนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆนะคะ ถึงแขกจะมานะ ตอนนี้เราก็ถ่ายภาพบรรยากาศที่ น้องมุกมาเจอเพื่อนๆกันต่อนะ ดู เล่นดินจนเปื้อนหมดแล้วนะ มาอยู่ที่วัดก็นะคะดินแดงนิดนึงแล้วก็เล่นดินนะคะ น้องมุกก็ อยู่ไม่เป็นสุขนะ ซนกว่าคนอื่นเขานะตอนนี้ แต่ว่าเดินอย่างเดียว คนอื่นก็ยืนอยู่เฉยๆตัวเองเดิน ปานตัวน้อยของเราก็มานะคะ ช้างมากันเยอะแยะเลยนะคะ ประมาณ เห็นเขาบอกว่า19เชือกนะคะ ก็อยู่คนละมุมอยู่คนละมุมนะตอนนี้อยู่คนละมุม ช้างเชือกไหนที่อยู่ด้วยกันได้ก็อยู่ด้วยกันนะ เดนะอยู่ด้วยกันได้ น้องมุกของเราก็อยู่กับเพื่อนเหมือนกันนะคะเพื่อน นะติดกันมาก <laughs> ติดกันมากนะกับสร้อยเพชรนะ ฟ้าใสชุดเขียว บรรยากาศดีนะร่มรื่นนะคะตรงนี้ร่มรื่นมาก เหมือนบรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกแล้วนะร้อนๆอยู่แต่ว่านะครึ้มๆด้วยนะ เหมือนฝนจะตกแล้วนะคะ ก็ระหว่างรอก็ป้อนกล้วยป้อนอะไรนะคะมีกล้วย งานนี้ก็ส่วนมากนะจะมีแต่ช้างตัวเมียนะคะตัวผู้ไม่กี่เชือกนะคะ ส่วนมากก็จะมีแค่มีตัวเมียเนาะนะ เป็นงานสำหรับผู้หญิง <laughs> ร่มรื่นนะคะร่มรื่นดีนะคะ ก็พากันดูช้างกัน <laughs> ดูช้างกันนะคะ โอ้ยร้องหาแล้ว น้องมุกของเราได้ยินไหมเนาะเพื่อนร้องหาแล้วนะ ก็น้องมุกก็ไม่ได้ทำอะไรนะเพราะความได้ทำอะไรนะเข็นหลานเข็นลูกเข็นหลานค่ะ เข็นลูกเข็นหลานกันนะ ระหว่างรอแขกมานะเข็นลูกเข็นหลานรอไปก่อนนะคะ ลูกหลานก็อยากขึ้นช้างเนาะนะคะ อายดอกนี่นะ เดินหาเพื่อนนะน้องมุกหาเพื่อน เนาะวอตะงานแน่วะเนาะ ฮะ นะวอตะงานแน่วะเนาะ
อะไร
ดู
ว่า
ทำมึง ครับ เป็นอะไร โอ้ดูร้องหากันใหญ่เลยนะคะ นานๆมาเจอกันทีนะคะช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อย <laughs> ช่วงนี้ก็ได้เจอกันบ่อยหน่อยเจอเพื่อนบ่อยหน่อยนะคะตอนนี้
ขาวดำ
ตาม
ขาว
แต่เมื่ออู้ไม่เอ่ยก็ต้อนละ
ดูบรรยากาศช้างไรเชือกเลยนะครับผมมารอแล้วนะครับผม น้องก็ไปหาอยู่กับเต้ยเพชรดีกว่านะครับ
บรรยากาศที่นี่แบบดีมากนะคะยิ่งครึ้มๆแบบนี้ก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่า ไม่ร้อนเนาะนะคะไม่ร้อน น้องมุกไปหาเพื่อนก่อนนะคะ <laughs> ไปหาเพื่อนนะคะ เฮ้ เฮ้ เฮ้ยติดกัน เวลากลับบ้านก็น่าจะร้อง เมื่อเช้าก็ร้องหาแต่เช้าเลยนะน้องมุกนะคะ
หน้าขาวแล้วไม่ได้ดำเหมือนหนูหรอก จะทาแป้ง
บรรยากาศดีๆนะคะ นี่ก็นะเป็นบรรยากาศช่วงรอนะคะรอเข็นแขกนะคะ <coughs> นะคะก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นงานสุดท้ายของปีนี้หรือเปล่านะ ก็ยังไม่ทราบนะ เพราะว่ายังไม่มีใครติดต่อมานะ <laughs> ไม่มีใครติดต่อมานะ สำหรับนะคะคลิปนี้นะท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
ดูสิ นะ
ขวามา จ้า ลาไปด้วยภาพนี้นะ สวัสดีจ้า